ท่านทั้งหลายเคยสังเกตไหมว่า ยิ่งเราทุ่มเทวิ่งไล่ตามความสุขเท่าไหร่ ความสุขก็ยิ่งถอยห่างออกไปเท่านั้น ประหนึ่งว่าเรากำลังไล่จับเราของตัวเอง เหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะเรามักเข้าใจว่า ความสุขเป็นของที่ต้องวิ่งไปคว้า เป็นปลายทางที่ต้องไปให้ถึง เราผูกความสุขไว้กับสิ่งภายนอก เช่น การได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติ การได้รับคำชื่นชม หรือการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามที่สังคมกำหนด ธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การไขว่คว้า แต่คือการปล่อยวาง ท่านลองนึกถึงเด็กที่ตั้งใจจะไล่จับผีเสื้อ ยิ่งวิ่งแรง ผีเสื้อก็ยิ่งบินหนีไกลออกไป แต่หากเด็กคนนั้นหยุดยืนนิ่ง ๆ อย่างสงบ ผีเสื้ออาจจะบินมาเกาะที่ไหล่ของเขาเอง นี่คือธรรมชาติที่แท้จริงของความสุขที่ไม่ต้องวิ่งตาม ความทุกข์เกิดขึ้นจากความอยากที่ไม่รู้จักพอ อยากจะได้ อยากจะเป็น อยากให้เป็นไปตามที่เราคิด เมื่อความอยากนั้นไม่ได้รับการตอบสนอง จิตก็กระเพื่อม เกิดเป็นความไม่สบายใจ เราจึงวนเวียนอยู่กับการค้นหาและเติมเต็มสิ่งที่ไม่เคยเต็ม ลองเปลี่ยนจากการค้นหาความสุขในอนาคต มาเป็นการเห็นความสงบในปัจจุบันขณะ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นใหม่ แต่มันคือสภาวะที่ปราศจากความทุกข์ที่เกิดจากการอยากได้ เพียงแค่เราหยุดความอยาก หยุดการเปรียบเทียบ หยุดการตัดสิน เราจะพบความอิ่มเอมใจเล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่ในทุกๆ ลมหายใจ ขอให้ท่านทั้งหลายลองหยุดวิ่งสักครู่ หันกลับมามองภายใน หยุดการไล่ตาม แล้วเราจะค้นพบว่า ความสุขที่เราตามหามาตลอดนั้น ไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่กับเราณที่นี่และเดี๋ยวนี้